อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เผยเหตุผลแมนยูยังไม่เปิดตัวลาสมุส ฮอยลุน สื่อเมืองแมนเชสเตอร์ระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังจะไม่มีการแถลงข่าวเปิดตัวลาสมุส ฮอยลุนว่าที่กองหน้าคนใหม่ในเร็วๆนี้แม้เจ้าตัวจะเดินทางมาตรวจร่างกายกับสโมสรแล้วก็ตาม ฮอยลุนบินมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์ตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายหลังจากอตาลันตาต้นสังกัดในเซเรียอาตกลงขายเขาให้กับแมนยูด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ กระทั่งล่าสุดแมนยูก็ยังไม่มีแนวโน้มจะประกาศการเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าวัย ยี่สิบ อย่างเป็นทางการ โดยในกรณีนี้มีกระแสข่าวเผยว่าสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กเข้ารับการตรวจร่างกายเมื่อวันก่อนในขั้นตอนเท่านั้นและเขาต้องตรวจเช็คอย่างละเอียดเพิ่มเติมในวันพุธจึงทำให้ข่าวมีการประกาศตัวล่าช้า ด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุอันที่จริงตามกำหนดเดิมฮอยลุนมีกำหนดพบปะกับแฟนบอลในวันพุธ รวมทั้งน่าจะมีการทำกิจกรรมพร้อมเซ็นสัญญาในวันเดียวกันนี้ด้วย แต่แมนยูตัดสินใจเลื่อนกำหนดทุกอย่างออกไปเพื่อให้เวลากับการตรวจร่างกาย ของหัวหอกสัญชาติเดนมาร์กอย่างเข้มข้นที่สุด ต่อกรณีดังกล่าวสื่อแมนเชสเตอร์เชื่อว่าแมนยูจะเลื่อนการประกาศเซ็นสัญญาเปิดตัวกับศูนย์หน้ารายใหม่ออกไปอีกสามวัน แม้ขั้นตอนการตรวจร่างกายจะไม่มีอะไรให้น่ากังวลก็ตาม โดยฮอยลุนน่าจะเป็นสมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการในช่วงสุดสัปดาห์หน้าก่อนสโมสรมีคิวลงอุ่นเกลือกับลองในบ้านตัวเองวันเสาร์นี้ เลียวเฟอร์ดินานด์ชี้ลาสมุส ฮอยลุนอาจจะยังไม่เปรี้ยงปร้างกับแมนยูทันควัน ริโอเฟอร์ดินานด์ระบุลาสมุส ฮอยลุน คงต้องใช้เวลาสักหน่อยกว่าที่จะปรับตัวกับการอยู่เล่นในเกาะอังกฤษได้และมองว่าดาวเตะเดนมาร์กเหมาะสมกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของแมนยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าลาสมุส ฮอยลุนอาจต้องใช้เวลาปรับตัวสักพักกว่าจะโชว์ฟอร์มเก่งกับปีศาจแดงได้ ถึงแม้จะยังไม่มีการประกาศปิดดีลอย่างเป็นทางการแต่เป็นที่เชื่อกันว่าแมนยูคว้าตัวฮอยลุนมาจากอตาลันตาได้แล้วเพราะขั้นตอนหลายอย่างราบรื่นไปด้วยดี อย่างไรก็ตามหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าแข้งวัย ยี่สิบ จะสามารถช่วยทีมของเอริกเทนฮากได้มากแค่ไหน ใครก็ตามที่เคยเห็นเขาเล่นจะรู้ดีว่าเขามีคุณสมบัติที่คุณน่าจะถูกใจ เขาเหมาะกับการเล่นในพรีเมียร์ลีก แต่ผมมองว่าสถานการณ์ของเขาจะคล้ายกับดาร์วินนูนเยสที่ลิเวอร์พูล ฤดูกาลก่อนนูนเยสต้องใช้เวลาในการปรับตัว เขาเป็นกองหน้าอายุน้อยที่เพิ่งมาเล่นในลีกนี้ แน่นอนทุกอย่างเกี่ยวกับเขา มันทำให้เขาเหมาะสมกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ผลลัพธ์มันไม่ได้ออกมาตามที่เขาต้องการ อย่างไรก็ตามผมคิดว่าในฤดูกาลนี้ เราจะได้เห็นนักเตะที่แตกต่างออกไปกับที่ลิเวอร์พูล แต่ผมไม่แปลกใจเลย ถ้าเกิดฮอยลุนจะเจอเรื่องแบบเดียวกัน ถึงแม้แน่นอนว่าผมอยากให้เขามีผลงานในซีซั่นแรกกับทีม ดีกว่านูนเยสก็ตาม เขาอาจจะทำผลงานออกมาดีก็ได้ แต่มันก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักหน่อย โรมาโน่ยืนยันชัดเจน แมนยูยังสนคว้ากองหลังนีซอุดแนวรับ ฟาบิโซโรมาโน่นักข่าวฟุตบอลชื่อดังอิตาลีออกมาเปิดเผยว่า ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยังคงพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัว ชองแคร์โตดิโบปะการังทีมชาติฝรั่งเศสของนีซไปเสริมทัพ ช่วงที่ผ่านมาเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูตกเป็นข่าวผูกพันกับเซนเตอร์ฮาล์ฟอยู่หลายคน และโตดิโบก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่อยากจะได้ตัวมาร่วมทีม แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของการเจรจามากนัก แต่อย่างไรก็ตาม โรมาโน่ยืนยันว่าแมนยูยังคงอยากได้กองหลังเฟรนช์แมนไปเสริมแนวรับ แต่ทั้งนี้ต้องรอดูการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายของปีศาจแดง ว่าจะเปิดฉากเจรจากับนีซเพื่อเซ็นสัญญากับโตดิโบได้หรือไม่ ผมเคยพูดไปแล้วเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาว่าแมนยูส่งแมวมองไปดูฟอร์มของชองแคร์โตดิโบและอักเซลดิซาซี่อยู่หลายครั้ง พวกเขาให้ความสนใจนักเตะในลีกฝรั่งเศสมาก ตอนนี้โตดิโบยังคงถูกจับตามองอยู่ และเราต้องรอดูว่าแมนยูจะดำเนินการยังไงต่อไป เพราะลำดับความสำคัญน่าจะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง ดังนั้นเรื่องของโตดิโบจึงยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนมากนัก